วันนี้การจัดงานในวันนี้ก็มาจากใจนะครับของพวกเราทุกคน แล้วก็ต้องขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรม ขอบคุณทาง ชาวจังหวัดปทุมธานีนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้ว่า แล้วก็นอกจากนั้นยังเป็นเครือข่าย 5 ศาสนา พี่น้องประชาชน แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดในนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเรารวมใจถวายสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ซึ่ง ก็ได้เห็นแล้วว่าถึงแม้อากาศร้อนก็ทุกคนก็ มีใจให้ตะกี้ก็ได้ถามหลายท่านก็บอกร้อนไหมก็บอกว่าร้อนแต่ว่ามีความสุขนะครับณวันนี้ก็เป็นการถวายสำนึกซึ่งศิลปินที่ ใช้คำว่าในหลวงเรานะครับ ท่านได้พระราชทานที่อุปถัมภ์มา เขาก็มาถวายสำนึกฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็คิดว่าเราจะจัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์รวมเราก็จะหาสถานที่ให้เหมาะสมนะครับ ซึ่งการเตรียมการในวันนี้ถือว่าเป็นการเตรียมการที่ดีจากการที่นั่งที่ทุกศาสนาสวด ให้ท่านสวดถวายพรให้ท่านขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นสูงสุดเนี่ยทุกศาสนาเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สามารถสื่อสารได้ บางบทสวดเราไม่เข้าใจแต่ว่าเราสื่อจาก น้ำเสียงสื่อจากจังหวะเนี่ยแล้วก็ทุกคนเนี่ยทำด้วยใจก็ถือว่ามีความประทับใจนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและชาวปทุมธานีนะครับ ขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องและทุกคนที่เกี่ยวข้องในวันนี้นะครับ ถือว่าพวกเราได้ร่วมถวายสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณร่วมกันนะครับ
อยากให้ท่านกล่าวภาพที่เห็นในความพร้อมเพรียงของการแสดงความจงรักครับ
ก็ ถือว่าตะกี้ ประทับใจอยู่อันเลยมีน้องคนหนึ่งเนี่ยเป็นศิลปินนะท่านรู้สึกจะล้มไปนิดนึง แล้วแป๊บเดียวลุกขึ้นมาร้องเพลงถวาย อันนี้ต้องชื่นชมไปว่า อันนี้มาด้วยใจนะครับ คือมีคณะหนึ่งนะครับ ท่าน ก่อนจะเข้ามาเนี่ยล้มไป ล้มแบบไม่ได้หัวฟาดเลยล้มฟุบลงไปด้วยเหมือนจะร้อนไปนะครับ แต่พอเขาฟื้นตัวเขาเข้ามาร้องเพลงได้ถวายได้ทันก็ถือว่าต้องชื่นชมนั้น แค่ยกตัวอย่างอันนี้ก็เห็นส่วนเด็กเล็กๆลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยก็ที่มาก็ทุกคนก็บอกว่า มีความสุขแล้วก็ไม่ร้อนคือจริงๆมันร้อนอะแดดแต่เพียงแต่ว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้มุ่งไปที่แดด มุ่งไปที่พระองค์ท่าน แล้วก็มุ่งไปที่สิ่งที่ทุกคนได้พูดถึงนั้นถือว่าการร่วมแรงร่วมใจวันนี้มีความสำนึกถือว่าคนไทยเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็ถือว่า คิดว่าเป็นชาติเดียวในโลกนะที่เรามีจุดศูนย์รวมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีในความรักสามัคคี ซึ่งทั่วโลกก็ได้เอาไปเผยแพร่นะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ขอชื่นชมแล้วก็มีความประทับใจจริงๆนะครับ